ทุกคน อันนี้เราก็ ผ่านมาเมืองฟีบูนะคะ พี่ณีก็จะเห็นทุ่ง เอ่อดอกโกกิโก เป็นทุ่งๆเลยนะคะทุกคน ก็อยู่ เขาก็จะร่วงโรยนะคะ มันเห็นไกลๆมันก็จะสวยเนาะ เมืองเอ่อฟีบูนะคะ ก็จะสวยอย่างนี้นะมันจะเป็นธรรมชาติของ คนท้องไร่ท้องนาเนาะเขาก็จะทำสวนกันนะคะทุกคน สวยมากเนาะ เป็นเมืองที่เขาทำเอ่อชีสนะคะ <coughs> เขาจะทำชีสแล้วเขาก็ ข้าวสาลีนะคะทุกคน ข้าวสาลี เราก็จะเห็น สีแดงๆนะคะทุกคน เต็มเลยนะคะแต่เรา พอเรามาใกล้ๆแล้วมันจะไม่สวยเนาะ พอเรามองไกลๆก็จะสวยนะคะทุกคน คนเขาจะทำ ไร่ทำสวนกันนะคะ ทำเอ่อ ทำเอ่อ ก็จะเป็น เขต ธรรมชาติเนาะฟีบู บุญนะคะ ก็จะเป็นเมืองที่ว่า เงียบๆสงบนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะทำ ชีสทำ นม ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ พี่ณีก็แวะหน่อยนึง โอ๊ย <laughs> พี่ณีก็ ที่ไปเดินตรงนู้นนะคะ ภูเขา มันก็จะติดริมถนนนะคะทุกคน ไกลๆก็จะเป็น หมู่บ้านนะคะ เขียวชอุ่มสวยเลยงามนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเข้าเมืองฟีบูนะคะ เราก็จะผ่านเมืองตัวเมือง
Fribourg, c'est là-bas.
คนขับรถง่วงนอน เราก็จะผ่านเออ แต่ละหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้าน เราก็จะผ่าน หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะคะ ทุกคนก็จะเป็นชนบทนะเขาเรียกชนบท <laughs> ของสวิตเซอร์แลนด์เนาะ อันนี้แดดมันก็จะแจ๋หน่อย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ทางเข้าจะถึงบุญนะคะ ก็จะเป็นเอ่อ พี่ณีจะชอบชนบทแถวนี้มากนะคะ ทุกคน สีสันเขาก็จะสวยมาก เอ่อติดติด ภูเขา ก็จะทำเขาก็จะเลี้ยงงัว แล้วก็เอ่อ ทำสวนนะคะ แล้วแต่สวนอะไร พี่ณีจะชอบมาก อันนี้เราก็จะผ่านเนาะ เก็บบรรยากาศ ให้ ดูนะคะ ทางถนนซูเปอร์ไฮเวย์นะ มันก็จะเขียวนะคะ เขียวชอุ่มไปหมด บรรยากาศช่วงนี้นะคะ จะสวยมากๆนะ ถ้ามีแดดถ้าฝนไม่ตกนะคะทุกคน พี่ณีก็จะชอบ เมืองนี้มากๆ อันนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเย็นนะคะทุกคน เราก็ออกบ้านมาตั้งแต่เก้าโมงเช้า ก็เลย ดูบรรยากาศนะคะ เขียว ข้างๆทางเนาะ ตอนนี้เอ่อ ถ้าเราเดินนะคะ เดิน เราจะได้ภาพสวยมากนะคะทุกคน อันนี้พี่ณีก็นั่งอยู่บนรถก็ เก็บข้างๆทางเนาะ ข้างๆทางมาให้ดู อีกฝั่งโน้นก็สวย ฝั่งนี้ก็สวยนะคะทุกคน ก็เมืองบุญนะคะ ถ้าใครชอบธรรมชาติแบบชนบทนะคะ มันจะมีหมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านหมู่บ้านนะ พี่ณีชอบไปดูฟาร์มงัวนะคะ คน แล้วก็มาคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบ พี่ณีทำคลิปก็ขอ คอมเมนต์เข้ามานะคะ แล้วก็ กดไลค์ให้พี่ณีด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ